ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ
เฮ็ดหยังอยู่คะ
เอ้า <laughs> สวัสดีครับ คนควายใหญ่ โอ้ยตัวอยากปิดปากแม่ครับเลยมือนี้นะครับถึงมือถึงไม้ถึงกล้วยทั้งหมดตะกบครับมือนี้มาบรรยากาศบ้านทุ่งนาครับเบิ้งเบิ้งวิวดีดีครับมือนี้มือนี้ก็มาบุกอะไรจากควายเผือกนะครับเบิ่งนะครับเดี๋ยวพายเบิ้งควายเผือกนะครับอะไรจากควายเผือกของเมืองหนองบัวลำภูนี่ เป็นคอกใดไปไม่ได้นะครับ นอกจากคอกควายบ้านนนคูนนะครับ ของพี่ไหมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเก่ายกขาวนะครับ ซึ่งเป็นควายเผือกซื้อดังอีกตัวหนึงที่ได้ถึง 11 แชมป์นะครับหนึ่งแกรนนะครับ แล้วก็มีตัวไม้เอาไว้ครับพอพันธุ์นะครับซื้อเจ้าไข่มุกขาวซีเซื้องานสำใดครับ เดี๋ยวไปพ่อกันครับ ไปเลยครับ พี่ไหมดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวบอกรูปรอมาใหม่เลยเอาเอาเอาให้มันยิงกันพี่อ่ะพี่ไหมแนะนำตัวอีกจากบาทเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมน้าไหมนะครับ หรือว่าพงศักดิ์แก้ววังชัยนะครับอยู่ขอกควายบ้านโนนคูนนะครับของ
อืม ซึ่งตอนนี้ของความเป็นคนก็ง่ายที่ทำการแล้ว
ของ ง่ายครับ
มาอยู่แสตอนนี้พี่ไหม
ง่ายออกมาอยู่หลังโรงเรียนบ้านดอนนาดีนะครับ
โอ้เฮงมากไงก็เนาะ
ก็ ปักหมุดไว้คือ เปิดเขาเสิร์ชเขาเบิ้งในคอกควายบ้านโนนคูนนะครับจะมาฮอดเลยนะครับ
อืมปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ของควายบรรลุคุณนะครับ ซึ่ง
ครับ
แต่ก่อนก็ต้องเสียใจกับพี่ไหมก่อนนะยกขาวนะแต่ก็บ่เพียงดอกมันก็ฝากผลงานไว้หลายครับยกขาวก็ได้ตอนนี้กำลังออกมาดีครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ผลงานกำลังเริ่มออกมาหลายครับ
เออ เนาะ
ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ
อืมแล้วตัวนี้ได้บ่ดิพี่ไหมนี่เอามาไม่ซื้อเลยดิ
ตัวนี้ไข่มุกขาวครับ
ไข่มุกขาว
นะครับ
โอ้แต่ว่ากระดานเขาใหญ่ครับเนาะ
ครับ
ลูกแก้วฟ้าแม่ใช่ไหนพูดปะ
แม่บ่รู้สายเลยครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแม่เผือก
อืม แม่เผือก
ครับ
มาจากอุทัยบ่ใส่ดิ
ครับ
โอ้แต่ว่าแข้งขาไหมไทยกับงามนะครับโอ้ไทยไหมใหญ่ดิแท้ตัวนี้อายุหลายวันแล้วพี่ไหม
อายุตอนนี้สองปีสิบเดือนครับ ฟันคูหนึ่งนะครับคู่
สองปีสิบเดือนฟันคู่แรก
ครับฟันคู่แรก
ความสูงหลายวันเลยตัวนี้
ตอนนี้ร้อยหกสิบครับ
อืมวัดได้ปะ
วัดได้ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเราคนมันติดด่ามาอีกมันไม่ดีดีบ่นะมา
เออเออ
ดึงไกลๆซะก่อน
เหรอ
โอ้มันนี่คนน้ำตัวแม่แหละ
แม่นครับ
ได้ปะ
หยุดหยุดหยุดเอ้ย
อะประมาณนั้นแหละครับประมาณร้อยหกสิบนะครับโอ้แต่ว่าร่างการเนาะใหญ่ครับตัวนี้
ผมเห็นตอนแรกผมว่ากระดูกมันใหญ่ครับ
เออไปพ่อยังไงตัวนี้
เพราะว่าเพราะอยู่ในสนามอุทัยครับ
เออยัง
ผมจูงยกขาวอยู่
เออ
ที่นี่เพิ่นจูงเขามาประกบตอนนั้นเพิ่นซื้อซื้อใหม่ๆครับเพิ่นว่าขนแดงๆจ้อยๆนะครับ จูงมาประกบ
โอ้แต่ตัวนี้มันหนาครับ
จูงมาประจบกบข้างกันปุ๊บผมเห็นมันก็มักเลยครับ
เอาวิธีแรกตัวนี้ยังเข้ากันเนาะตอนเทียนตอนแรกอะ
อันไหนครับ
ตัวนี้ยังเข้ากันกับยกขาว
ยกขาวใหญ่กว่าหลายอยู่ครับ
เออแต่ว่าตัวนี้มันก็ใหญ่โค้งฉากไงเนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันมันเป็นกระดูกโครงสร้างหนาเขานะครับ
อืม ว่าแต่ตัวนี้เต็มควายก็มาธรรมดาแล้วนี่เนาะ
ครับ
อาจจะปล่อยไปก่อนนะเขาไปไปคุยกับผมอยู่คนละพี่ไหว
เพิ่งสองปีเนาะ
ครับ
อ่ะไป
เออมันคนน้ำตัวแม่พูดอะ
พุ่นนะ
มาอยู่นี่ผสมเรียกตัวแล้วมาอยู่นี่ตัวนี้
มาอยู่นี่ผสมประมาณหกสิบแล้วครับ
ย่านบ่ทันหมู่
ป้าตัวหกสิบตัว
หกสิบโตแล้วครับ
เออ
เมื่อวานนี่ก็ผสมเมื่อเช้าก็ผสม
โอ้เป็น
ต้องเรียกน้ำเชื่อสองรอบนะครับ
เป็นที่นิยมคักเนาะจ้ะ
อืม
ยังยังยังบ่ทันได้ฮอดจะที่ที่เพิ่นจองไว้อยู่ครับ
เออมีคนต้องควายแม่อืมงานคุยกัน
มันอัน
เบิ่งค่ะ สะออนสะออนพุ่นนะฝูงควายขาว
เจ้าทินเนาะตัวนี้
มันตามแม่นั่นแล้วนะ
แม่ได้นั้นท้องอยู่บ่
นี่นะครับท้องครับผมความเรียบร้อยท้องบัดคือตัวอยู่
แม่ได้ลูกตัวไหนพี่ตัวแม่เงี้ยใช่ไหม
นี่เลยครับ
แม่ดำนี่
นี่อะไรลูกแม่หน้าครับ
อ๋อลูกใหญ่ถังนะ
นี่อะไรครับ
อืมแม่นอยู่หรอกใหญ่ครับ อันนี้ลูกใหญ่ห่างนะเนาะ
ครับ
ออกมาจากอุทัยมาตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ตื่นคน
นี่เขาควักก่อนนะ
เจ้าใหญ่เขาต่อไม่ต่อเขาโอ้ใหญ่สองวันเลยพี่ไปพูดถึงที่แล้ว บ่เบิ่งชัดๆบัดนี้ครับ ได้อาบน้ำอาบท่ารอเราออกการแล้วบาดเขาเพื่อนนี่มันหนาหาของเพิ่นนี่เป็นควายเผือกเรื่องที่เขาใหญ่คักเนาะที่ไหนเนาะ
เขาใหญ่เขากว้างครับ
เออหานิ้วเกือบหกนิ้วหกนิ้วครับนี่
ห้าหก ครับ
เขาหนาหกปะโถ นะครับ
เป็นควายที่เขาใหญ่กระดานเขาใหญ่เขากว้าง
อืม ความสูงกันร้อยเกือบหกสิบหรือหกสิบหรือไปเนาะ
ครับ บ้านหัวตรงที่ผมมักนะครับ ตอนตอนอยู่ในงานอุทัยเพิ่นก็บ่ทันมีสภาพเนาะขนแดงๆจอยๆแต่ว่าตรงที่ผมมัก
ครับเออ
ผมเดี๋ยวเห็นผมเห็นขา
อืม
ขากับหน้าตากับเขา ผมก็เลยมักเลย
อืม
ผม
บังมาเลยว่าหนาเขาบังมาเลยเนาะ
ครับ ครับ
อืมหนาบังเขาเรียกหนาบังตัวโบราณนะมา
เพิ่นจูงเพิ่น เพิ่นจูงมาหายกขาวนะครับใกล้ๆกันครับยกขาวผมเห็นก็ก็บ่ทันได้ขึ้นมักเท่าก็เหลียวเบิ่งก็มีแต่แต่ว่าโอ้คืองามแท้
อืม อืม อืม
พ่อยกขาวมาเสียครับ
อืม
ยกขาวเสียเพิ่นขึ้นมาเพิ่นพากันขึ้นมาให้กำลังใจนะครับ
นะฮะ
ก็คือพ่อค่อยเพิ่นเลยได้ขอเพิ่นอยู่ตรงนั้นเลยค่อยบ่ได้ไปเบิ่งนะครับ
อืม อ่าฮะ
ซื้อล้านกว่าบาทผมบ่ได้ลงไปเบิ่งควายเลยเห็นเทื่อเดียวแต่อยู่ในสนามแค่นั้นบ่เห็นทั้งไทยทั้งหยังเลยผม
เห็นได้ทางหน้าเจ้
ครับคือทุกคนทุกจุ่มของไผของมันนี่นะครับเลยขอเพิ่นเพิ่นก็เลยให้ครับมันค่อยเฮาบ่ตายเพิ่นก็บ่ให้ดอก
เออแม่นแหละเนาะเช่นว่าเพิ่นก็สิเลี้ยงไว้ได้สายขาวเพิ่น
ครับ
แค่หลังดีหลังตรงตีแล้วตรงนี้เนาะยาวผมเห็นมันยาวไหมมันค่อยเปลือกที่ยาวด้วยก้านดี
เริ่มสิยาวออกแล้วครับ ได้ได้อายุก็สิยาวกว่านี้อีกอยู่
อืม ตอนนี้ก็ความสูงก็เกือบร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
ครับ
เนาะคุณคู่แขวคู่แรก
เจ้าคู่แรกครับ
อืมหากับมาตรฐานดีไข่กับงามครับไข่ดีไข่ง่ายขนาดอืมส่วนไทยดีเนาะแค่ตัวนี้
ได้ยินข่าวว่าลูกค้าหลายหลาย ผสมจั่งใดคะ
ก็ผสมให้พี่น้องเขาสามพันบาทครับค่าผสมนะครับ
สามบาทได้จากเทื่อพี่ ไปกลับบ่
เออจนติดแล้วครับ
เอาจนติดเนาะ
คือมามามาแต่ละเทื่อนี่ผมผสมให้สองครั้ง
อ
นะครับกลับบ้านไปถ้ายังบ่ติดอยู่ก็มาอีกก็บ่คิดค่าอีกนะครับ
ืมสองเทื่อ เออ
ไปเรื่อยๆนะครับ
อาจจะติดจะเว้นมาหลายเทื่อหลายกับไปตรวจระบบสืบพันธุ์สัตว์ดิเป็นบ่
แม่นครับผมครับ
โอ้โหบึกบึน
เบอร์โทรได้จ้า
เบอร์โทร 061 นะครับ 983 7324 นะครับ
เชื่อง
อืม
น้าไหมนะครับ โทรมาได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตุ้มนี่มันตุ้มหนึ่งทำไมดิพี่ไหมยุงกัดบ่
การไม่เหลือบกัดอยู่
โอ้เนาะ
มันอยู่ป่า
เหลือบหลายอยู่ในป่า
ครับ
งามงามงาม
แข้งขาใหญ่ดี สมบูรณ์ดี หนาเขาดี เป็นควายเผือกตัวหนึงที่หนาเขางามอ่ะผมว่านะเปิดดิ
ตอนนี้รีดตอนนี้รีดน้ำเชื่อแล้วนะครับ
รีดแล้วปะรีดเทียดแล้ว
รีดน้ำเชื่อ รีดหมู่บ้านนี่แหละครับทดสอบก่อนก่อนที่เปิดศูนย์
เออ ทดสอบแล้ว อันนี้เปิดศูนย์มันเซลล์มาตรฐานเนาะอืม
เพราะว่าเพราะว่าสีสร้างครับสีสร้างศูนย์รีดน้ำเชื่อมาตรฐานนะครับ
อื
อืม
ม
ก็เลยดีดลองเบิ่งก่อนที่หยุดผสมหยุดรีดหกเดือนนะครับ
อ๋อ เพราะว่าต้องเข้าสู่มาตรฐานนะ
ครับ เข้าสู่ระบบมาตรฐานแล้วนะครับ
อ่าฮะ
เอาอิ่มใจเนาะกับตัวนี้ละ
อืมอิ่มจะเอาอีกตัวหนึงเดี๋ยวบ่ดิตัวเด็กข้าวตัวแม่งามตัวไหนบ่บ่โชว์ได้พี่ไหมนะครับราคาผสมกับมาตรฐานครับสามพันบาทมาถูกบ่แพงนะครับจนกว่าสิติดพุ่นละใครชอบสายเผือกนะครับ
อีกตัว รอค่ะ
สายเผือกควายจะดีกันคุณคือควายผูควายผูดำควายดำเผือกแต่ว่าสีเผือกแต่ว่าคุณคือควายดำเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
หญ้าก็โอ้สุดยอด
อืมอยากกินดูสมบูรณ์ครับแต่ละข้อเอาคุณโชว์ไอ้เผือกหน่อยชื่ออะไรละสาวนี่
น้องหญิงฝันครับ
น้องมีขวัญ
สี่สิบเดือนก็น้ำนมครับ
ตัวนี้ลูกแก้วฝ้ายเนาะ
ครับไข่มุกขาวรอรอการตรวจที่แน่ชัดก่อนครับ
เออ อืม
อื้อผิวพรรณไหม
ผิวพรรณเนื้อหนังดีขนาดนี้หาง
ขึ้นกล้องขนาดเลื่อมยุบยุบ
หางจับดี
หางเพิ่นโลนครับ ผมก็สิเริ่มโป่งหาง
อืมหางเบียดขลุน
ก็รู้คือกันครับ
เออมันจะเป็นหางก็สิใช่ไหมหางที่เป็นบาดเป็นแตกๆรักษาอะไรนี่มือใหม่ประสบหลายอยู่เด้มันเป็นอย่างสาเหตุที่มันหาง
ครับ ของผมก็เป็นคือกัน ผมก็บ่รู้คือกันครับ
อืมของผมกับเป็นบางตัวแล้วตัวนี่เป็นแห้งๆแล้วไปซิดมันได้แตกเลยเนี่ย <laughs> เลือดซะนะครับ แต่ผมก็ใส่ฉีดไอเวอร์มิกเอฟบ่ต้องลองเบิ่ง
เบิ่งผิว
อืมแต่ว่าผิวงามขนาด
ถูกประกายแดดแฮ่ง แฮ่งผ่องขึ้นมาอีก
งามเนาะอายุหนึ่งปีสิบเดือน
สิบเดือน
โอ้สูงร้อยไปเลยปีสิบเดือนนี่
บ่ได้วัดจักเที่ยครับ
ร้อยสี่สิบกว่าแล้วบ้างเนาะตัวนี้
ถึงบ่บ่
ยังบ่ทับเนาะค่ะ
ยังครับ
แม่สาว
โอ้สี่สิบอยู่สี่สิบสามสี่สิบสี่อยู่ครับนี่
ครับ
ธรรมดาว่าปีสิบเดือนร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่โอ้สองปีกว่ากับเป็นว่าร้อยห้าสิบอยู่วันนี้
ก็ความหวังแล้วครับตัวนี้
เออเขาหวังเนาะตัวแม่ร้อยห้าสิบธรรมดาเด้
มาดีค่ะ
ครับ
แต่ว่าควันดีคุณดีตาให้งามตัวนี้งามครับ
ตัวนี้ผมจะมา
งามงาม
วางแผนเซ่กับตัวใดตัวนี้วางแผนเราบ่ดิ
วางแผนต้องรอไข่ตรวจไข่มุกขาวตรวจดีเอ็นเอไข่มุกขาวก่อนครับว่าสิเป็นลูกตัวไหนแท้
เออ ผมเอา เอาดีดีเพราะว่าหน้าหน้าเขาบ่คือแก้วฟ้าติ
ครับ ครับ
เอาลองเบิ่งให้
ก็เลยขอตรวจเบิ่ง
อืมมันสิได้เป็น case study เป็นเป็นตัวอย่างไอ้เช้าชาวควายเอาพร้อมเนาะว่าเป็นตรวจการตรวจตัวไหนตรวจดีดีควายเนี่ยใส่เสื้อใส่อย่างไรไหนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ใหม่แล้วที่ตรวจให้เบิ่งนะครับ โอ้ตัวนี้ มีคนมาให้ราคายังล่ะตัวนี้
ก็มีคนจีบหลายอยู่ครับ แต่ผมบ่ทันได้เปิดนะครับจงไว้แต่ย่าง
เออ โอ้
อืม
สนามก่อน
นะเดี๋ยวปลายปีนี่แหละตีเออเดี๋ยววัคซีนกันครบแล้วก็สิ
ครับผม
งามงามงาม
ได้ ยางแข่งควายแล้ววันนี้ไป
เนาะ ผิวพรรณนี่สุดยอด
เอออาจารย์อิ๋วเดี๋ยวได้ไปไว้คอกบ่
อยากได้อยู่แล้วอ่า
เขาจะหาหายังล่ะเขา
ไป
ไปดิ
ตัวต่อไป
นี่ไหมอย่ามาเบิ่งแม่ในวันใหม่เลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ครับลูกค่อยเป็นได้ลูกว่าดีแฮะลูกก็จะเล่นตัวนี้โอ้
เพิ่งแท่งสะพายวันพุธมื้อนึงนี่ครับ
โอ้อายุเจ็ดเดือนกว่า
ครับ
สูงที่ซ้ำแม่แล้วเว้ย
อืม งามใช่ปะ
สูงร้อยสามสิบกว่านี่แหละครับ
อืม
ลูกอันพ่อใดคะนี่
ลูกเก้าเจริญครับ
โอ้
ตัวนี้น่าจะตามที่ผมเลี้ยงมาแต่น้อยก็คิดว่าจิตสิดีกว่าตัวพี่
งาม
โอ้
ไส้ตัวโยขาวตื่นไหมครับ
ดีเว้ย
เพราะว่าแท่งเข้าคนใหม่
เออ ดีก็โตอยู่ขาวอยู่เนาะ
ครับ
งามงามงามตัวแม่บ่นี่
ครับ ตัวผู้ครับ
ตัวผู้อืม
แม่นี่ได้ตัวผู้ย่างเดียวแล้วนี่
ครับ
เกิดมาเพื่อให้ลูกพ่อพันธุ์รอบนี้ก็ชื่อว่าใส่ไข่มุกขาวป่ะเนี่ยหรือโอ้หรือใส่แล้ว
เพิ่นท้องแก้วฟ้าหาเดือนนะครับ
โอ้แก้วฟ้าหาเดือนแล้ว
คืออยากได้ใครอยากได้ยกเขาขึ้นมาครับ
โอ้
อ๋อนี่แม่นยกขาว
แม่โยขาวแม่โยขาว
ครับ
จะเป็นแม่ไส้กลางๆแล้วตัวเด่นเนาะร้อยสี่สิบกว่าๆ
ร้อยสี่สิบหน่อยๆนี่แหละครับ
เออนะครับแต่ว่าให้ลูกเพิ่นแต่ละโตครับบัดนี้การไทยทอดพันธุกรรม
เนื้อผู้ยุดีเนาะ
แม่เพิ่นเป็นสายไหนสายเก่าเหรอพี่นี่
แม่ลูกปานสุรินทร์ครับ
อ๋อเป็นลูกปลาสุรินทร์อ๋อสมพ่อเพิ่นมีเลือดเลือดปลาสุรินทร์สายปลาสุรินทร์ก็บ่ค่อยสูงหลายดอกแต่ว่าเหงาให้ลูกดี
ครับ ครับเงา
อืมอ้างดี
ลูกเพิ่นบ่มีเปิดจักตัวแต่ว่าผู้ใดสนใจก็ลองมาอ้อนเบิ่งค่ะ
ก็ให้มาเบิ่งอยู่ในคอกเลยครับกันสิให้มาเบิ่งเอารถครับ
ลองมาเบิ่งลองมา
เออเนาะ
ครับ
อ้อนเอาเด้อจ้ะ
เปิดทุกตัวแหละแต่ว่าจะบ่เบิ่งเอาเพราะเนาะ
แม่น ครับ
ไปเดี๋ยวเบิ่งแม่นี่ผมมากมากเลยอีกสูงครับพี่แม่นี่แม่นี่ตื่นๆเนาะมาใหม่เหรอพี่หรือไงนี่
อ่ะ ตัวไปนะคะ
แม่นี่เป็นกล้วยที่ตื่นแต่ได้ครับกับมือซื้อมา
อืม มันจะไม่จะแสงเขาตัวนี้
กล้วยแม่นี่กล้วยแม่นี่เพิ่นซื้อออกจากเสียน็อตนะครับเพิ่น
อ๋อ
เอ่อแก่ที่อยู่ปาจีนนะครับเพิ่นซื้อไปนะครับซื้อไปจากเสียน็อตในราคาล้านหนึ่ง
อือ
โอ้
โดยประมาณ
หือ
โอ้ตอนนี้ได้กลับบ้านให้ไปล้านหนึงคือก็
ผมก็เลยไปขอเพิ่นขึ้นมาครับ
เออ
ควายแม่พันล้าน หลักล้าน
นี่ครับ สูงร้อยห้าสิบกว่าครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบหกครับ ตอนนี้ท้องไข่มุกขาวสามเดือนแล้วครับ
โอ้โห ร้อยห้าสิบหก
อืม
ตรวจท้องเรียบร้อย
เอามาผสมนี่นี่บ่
ครับ
สุดยอดค่ะ
อืม
แม่พันธุ์เกรดเออีหลี
แม่พันเงินล้านเนี่ยแหละครับเบิ้งไว้
อือฮึ
นะครับใครสนใจก็มาเบิงเนาะ
ครับ
ใหญ่ใช่ไหมใหญ่ใหญ่ไปนี่ใหญ่นะครับลูกลูกลูกเพื่อนเอกตัวยังพี่ลูกแรกว่ะ
รอความสมบูรณ์ ลูกที่สองในท้องครับ
อ๋อลูกแรกเพื่อนที่ใส่
ลูกแรกตัวใดคะ
ลูกแรกเสียนอดมาซื้อขึ้นไปครับ
ลูกแรกเพื่อน
อ๋อ
อืมพี่ซื้อมาแม่ลูกว่ะ
ครับ
เสียลูกเสร็จแล้วลูกแรก
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกลุงเพชรตัวนั้นบ่
ตัวนี้เด้อจ้ะ
บ่ครับลูกลุงเพชรไปพุ่น
ตัวน้อยๆนี่เด้
ตัวน้อยๆนี่เป็นควายไทยบ้านเฮาครับควายบ้านๆนะครับ
อืม
ตัวนี้
อ่า
แต่ว่าเห็นวันไม่กันดีก็เลยเก็บมาไว้ร่องเบิ่งเรื่องราคามันก็บ่สูงนะครับ
อืม เอามาปั้นแล้วจ้ะ
เออเอา
ครับ
อาจจะสิเอาโป้ไปวิธีท้าเนี่ยน้องนุ่งเขาฟังเนี่ยจะบาทพี่อย่างสิ
ผมซื้อมาห้าหมื่นครับ
ซื้อมาหาหมื่น
อืม
ครับ
อ่านะครับใครสนใจแต่ประมาณปีกว่าเขาเลยเนาะ
ครับ
เอาไว้มาเป็นแม่พันธุ์แม่นบ่คะ
หาหมื่น
ครับเอาผมมาไว้ทางพี่น้องเฮามาที่คุยนิดหน่อยอยากได้ครับ
ดีคุ้มราคาที่จะรองรับโอ้ยาคือดีเลยลุง
อืม ยาแพงโกล่าบ่นี่
ครับแฮงโกลา
เส้นยาวยาว
ตัวนี้เด้ห้องยังพี่ตัวนี้
ตัวนี้ท้องนะครับท้องยกขาวนะครับก้อนยกขาวสิตาย
อืม
ตัวนี้ผมก็คิดว่าเพิ่นท้อง
อืม
บัดอาทิตย์ก่อนนี่ก็เลยผมสงสัยให้หมอเคนมาตรวจหมอเคนก็เลยเพิ่นมาเศร้าให้เพิ่นก็เลยว่าห้าเดือนกว่าแล้วพี่
อืม พอดีละ
เออ
ก็แสดงว่าท้องให้ไอ้ท้อง
ได้
โยกขาว
ยกขาว
ได้
แล้วเนาะมีตัวเดียวเด้
ก่อน
ตัวแทนไว้
ก่อนสิตายครับ
ตัวนี้เปิดปะถ้าเปิดดิ
บ่เปิดหรอก
ก็อยากให้มาคุยกันกับหม่องหมดนะครับตอนรองผมบ่บ่เปิดบ่เผย
เออ เนาะความสูงมาจะได้ตัวนี้
บริวัติแท้เทื่อครับก็น้ำนมอยู่ครับ
มันระบบอยู่นะประมาณร้อยสามสิบตีนๆอืม
ครับ แต่ว่าแต่ว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิท้องอะนะเพราะว่าเพิ่นอายุน้อยจังไดเพิ่นไปลอยนำกันเนาะ
ว้ายก็ว่าแหละเข้าไปเห็น
ตัวนี้เป็นลูกชายยกขาวตัวแรกครับ
โอ้ นี่ผมแม่เพื่อนพี่
ครับนี่แม่น้อยๆแต่ว่าลูกเพิ่นเกิดนะครับผมว่าเต็มโต
งามเด้
อืม
ลูกอะ
ลูกขาใหญ่ดีครับ
ผิวพรรณดี
โอ้ลูกก็ดีเว้ยแม่กับประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะตัวนี้เนาะ
สามสิบนี่แหละครับสามสิบพอดีซ้ำเนี่ย
อืม
เด่นตั้งแต่ยางอยู่เทิงเดินละ
ลูกเพื่อนนี่อายุกี่เดือนแล้วพี่นี่
ห้าเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ขาก็โอ้แข้งขาก็มาดีแท้นี่
ขาใหญ่ครับไผ่ไผ่ไผ่นี่คือยก
เออ
โอ้โห
ขาวเลยกับหาง
ไอหางเขาหางก็พอเล่นบ่
ครับ
ผิวก็สุดยอด
อืม อ้างดีเรียมตัวดีขนาดเนาะโอ้แต่ว่าขามันเด่นขนาดเลย
ครับขาใหญ่ดีครับ
นี่ขาใหญ่
มีแม่นั่นแม่นั่นกำลังสิคลอดแล้วครับ
ห้องตัวไหนไหมพี่
ท้องยกขาวครับ
แม่ไหนแม่นี่บ่
ครับท้องยกขาววัดแม่เพิ่นกับแปดเดือนแล้วครับแต่แม่นี่ครบกำหนดคลอดมื้ออื่นครับ
หืม
โอ้ไปตัวนี้มันสูงประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ร้อยสี่สิบพอดีครับ
ร้อยสี่สิบพอดีเห็นปะ
ครับ ตัวนี้อีกตัวเป็นสายป่านที่ริน
อืมอ๋อ
ตัวใหญ่ตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วครับ
เบิ้งครับเบิ้ง ร้อยสี่สิบโอ้โน้มทางแล้วโน้มกลางแล้วสิบตัวแม่ใช่ปะ
ครับ ร้อยสี่สิบแต่ว่าสายป่านสุรินทร์มันสิมีความยาวนะครับ ที่ผมมัก
เออแมนแมนแมน
แล้วก็ให้ลูกเด็กใช้ได้เนี่ยสุดโตครับ
มันล้มดีเนี่ยนะสายบาสุรินทร์
ครับ
ผิว
ตัวสุดท้ายเด้บ่เด้ตัวสุดท้ายเด้
ตัวสุดท้ายก็ควายซื้อมานำเอ่อวิทยาสุขภาพนะครับ
ไม่ใส่ อ๋อพี่วิทยาดิ
ครับ
ซื้อบ่โดนแล้วเหรอพี่ตัวนี้
ซื้อมาสิพบใกล้สิพอปีแล้วครับ ตอนนี้ท้องแปดเดือนแล้วท้องยกขาว
อืมซื้อมาได้พี่วิทยา
ครับ
พี่วิทยาก็เป็นเซียนอุดรคนหนึ่งเนาะ
ครับ
ยกเราอุทัยมาเออเห็นเราไฟเราอุทัยวิทยา
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสนะครับ
อืมแต่วิทยาก็ต้องเขาเลยก็
ที่แท้ของเราปุรีครับ
เราปุรีแล้วก็มีเขาอีกทีนึงเราเขาเองเราบ่เป็น
ส่วนมากเราเกี่ยวมาก
เขากวมโตบ่บ่ฮู้จำบ่ได้
เลย
ตัวนี้สามสี่ตัวอยู่ข้างใต้นะครับ
อืม
เปิดหัวลงไปแล้ว
ค่ะโอ้
ที่มันมันในย่านลวด
มี มีควายจักโตคะเนี่ย ตอนเนี้ย หลายคัก
นับแล้ว
หลายคัก
สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่แหละ
โอ้โหควายเสียเด้อนับมาถึงเลย
จำจำนวนบ่เป๊ะติ
ผมก็บ่ได้นับเสือคือกัน
เออควายเสียเด้อนับมาถึงเลย
แต่ว่าคันบ่เห็นตัวหนึงมันคือดอกอยู่
เออมันไปเสียนอเด้อ
ครับประมาณสิบเจ็ดตัวครับ
คือผมละนับสามสี่เทื่อกับควายมันสักตัวเลยแท้วะ แต่ถ้าควายมาเห็นนี่เอ๊ะมันหายไปใส่
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ไหมหลายๆนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ใครสนใจที่จะผสมเบอร์โทรพี่ไหมเบอร์หยังตอนนี้
ครับ ศูนย์หกหนึ่งครับเก้าแปดสามเจ็ดสามสองสี่นะครับ
คอกก็สะดวกสบายมานะครับเส้นหนองบัวโนนสังนะที่ไหนนะบ้านเรียกของโรงเรียนยังนะ
ก็ ครับ ครับ และ ข้างโรงเรียนบ้านดอนนาดีครับ
บ้านดอนนาดีนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บขี่ตรงอย่างเดียว
ครับ
สวนคอกรถนะครับนะถ้าใครสนใจผสมเท่าไหร่ก็
สามพันครับ
ไข่มุกขาวสามพันบาทนะครับ มีโครงการที่เราฝากบ่ต่อไป
สามพัน เอ่อผมบ่อยากให้โครงการของผมคือบ่อยากให้พี่น้องเขาเสียหลายนะครับ
อ่า
คือผมอยากให้เฮ็ดแบบนี้ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์ของไข่มุกขาวนะครับ
อ๋อ อ่าเฮ็ดไหนเฮ็ดไหน
สมมติว่ามันขึ้นมื้อนี้
อ่าฮะ
รอบนี้เราบ่ทับ
อ่าฮะ
นะครับ รอบหน้าอีกสองสามมื้อสิฮอดมื้อรอบทับเอาแก่มาไว้เลยครับ
แกไว้แล้วฝากไว้สี่หามือได้
ครับ มาฝากไว้สี่ห้ามื้ออยากแต่ว่าคันผู้อยากฝากโดนก็ได้ แต่ว่าผมคิดค่าเลี้ยงคือมื้อละสองร้อยนะครับจ้างคนงาน
มือละสองร้อยจากคนงาน
แล้วแต่อยากฝากโดนฝากบ่โดนแต่ว่า
ฝากเป็นปีก็ได้แต่มือละสองร้อย
ครับ ครับ แต่ว่าก็บ่อยากให้เสียหลายนะครับ พี่น้องเฮาอยากให้
พื้นที่คอกพออยู่แล้วแต่ดิ
พ่อครับพ่อ
มีโครงการที่สั่งไปทางไหนอีกเห็นรถแมคโครจอดข้างนี่แล้วดิ
สร้างลงไปทั้งทีมที่ว่าสิเฮ็ดคอกครับเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดคอกเพื่อเพื่อรองรับพ่อพันธุ์ที่สิมารีดน้ำเชื้ออนาคตนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์
โอ้ เออเอออ๋อแมนว่า ต่อไปจะเป็นศูนย์รีดน้ำเชื่อนะครับ
ซึ่งต่อไป
อืม
รถก็สิบ่ได้เข้ามานี่นะครับท่านรองรถผมสิให้จอดอยู่เดินที่ผมถมถมไว้ข้างหน้านะครับ
อ๋อแล้วไปนี่ไปดิ
เข้ามาก็สิมาใส่บูทมาใส่ชุดอยู่ข้างในนี่
อ๋อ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 ผมเป็นน้ำเชื่อมาตรฐานอะไรต่อไปนี่
เพิ่นให้เฮ็ดแบบนั้น ครับ
เนาะโอ้ดีดีพี่ดีใกล้ๆเขาก็เอาใจซอยให้มันผ่าน
ครับ
<laughs> นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่หลายๆนะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณ FC ทุกคนครับสวัสดีครับ